สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำปุ่ม logout กันก่อนนะครับผม ถ้าจะเก็บข้อมูลแค่ใน Redux เช็คแค่หน้าบ้าน เช็คล็อกอินก็สามารถทำได้นะครับ แต่ใน อี พี นี้นะครับ ในเวิร์กช็อปนี้ผมจะส่งไปเก็บหลังบ้านนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยเช็คหรอกหน้าบ้านนะครับ อันตรายนะครับ อันตรายนะครับผม เดี๋ยวโดนแฮ็กโดนอะไรมานะครับ ผมจะส่งไปเช็คหลังบ้านอีกรอบนึงนะครับ เราเอา logout ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่หน้า หน้าตัวที่มี head bar ตัวนี้ header ตรงนี้นะครับผมอยู่ใน src นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ component นะครับ layout นะครับ header นะครับ เราจะทำปุ่ม logout นะครับผม โอเคนะครับ ที่ไฟล์ header นะครับผม เดี๋ยวเรา import สิ่งที่จำเป็นใน อี พี นี้ก่อนนะครับผม นั่นคือ import auth นะครับผม หรือไอตัว firebase เรานั่นแหละนะครับ จากไหน จากไฟล์ firebase ตัวนี้เนาะ firebase dot js นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผม เมื่อมีการ logout เราอยากจะให้เขา redirect หน้าไปที่หน้าแรก เราจะต้องใช้ use navigate นะครับผม ไอ้พวกนี้มันอยู่ใน React Router ดอม อยู่แล้วนะครับ ตัว use navigate ตัวนี้อ่า อี พี นี้เราได้สอง สองตัวนี้นะครับผมสองตัวนี้นะครับ auth เนาะ เอาไว้เกี่ยวกับ Firebase เราจะเขามี method หนึ่งที่เกี่ยวกับการ sign out นะครับผม อันนี้เอาไว้ redirect เดี๋ยวเราสร้างปุ่มมาหนึ่งปุ่มนะครับ ไปที่ login นะครับ login ไปที่ปุ่ม login ก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา copy ปุ่ม login มาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับผม copy ไว้ด้านล่างเลยต่อกันนะครับผมเปลี่ยน wording เป็น log out เรื่องเรื่องความสวยเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับ เราได้ปุ่มมาแล้วครับหนึ่งปุ่มนะครับผม link to พวกนี้เอาออกนะครับ เอาออกนะครับ เราจะไม่ลิงก์ไปไหนนะครับ เราจะไม่ลิงก์ไปไหน เอาลิงก์ เอาลิงก์ออกครับผม เป็น เป็นปุ่มธรรมดาเลยนะครับ เป็นข้อความธรรมดาว่า log out นะครับผม ตอนนี้กดแล้วยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาสร้างฟังก์ชันกันหนึ่งฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการ log out นะครับได้สร้างกันอีกแล้ว ได้สร้างกันอีกแล้วนะครับ ปุ่มนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สร้างบ่อยๆนะครับ จะได้คุ้นชินนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมา ก็ประกาศตัวแปร ผมสร้างชื่อว่า handle logout arrow function เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็คือโค้ดนะครับผม นี่คือการสร้างแบบฟังก์ชันแบบ arrow function นะครับผม เราจะให้เขาทำอะไรนะครับผม เราก็จัดเลยนะครับผม auth นะครับผม ที่เรา import มาด้านบนนะครับผม แล้วเราก็ใส่ method ของเรา sign out ตัวนี้นะครับผม method sign out save save เสร็จแล้ว พูดเป็นเล่นนะครับผมเดี๋ยวเรียกใช้ก่อนนะครับเรียกใช้ก่อน ฟังก์ชันเราแค่นี้เอง เมื่อทำฟังก์ชัน handle logout ก็ให้ authen sign out ทำได้งานได้ทำงานได้จริงหรือเปล่าครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูที่ปุ่มปุ่มล็อกอินของเรา logout ของเรานะครับตัวนี้นะครับผม ในแท็กนี้นะครับเราจะให้เขาเมื่อถูกเมื่อถูกคลิก เมื่อถูกคลิกนะครับเราก็ on click เท่ากับวงเล็บเปิดปิดคือการใส่โค้ด JavaScript ถูกไหมครับเราก็ใส่ฟังก์ชัน handle log out ลองกดดูนะครับลองกดดูนะครับ on click นี้นะครับผม ผมขอ enter ตรงนี้ไปไกลๆ ตัวนี้นะครับผมเมื่อ on click ก็ให้เขาทำฟังก์ชัน handle logout อ่าลองดูข้อมูลใน Redux นะครับตัวนี้คือ inspect นะครับผมมาที่แท็บ Redux นะครับ เรามีข้อมูล user login อยู่ถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองกด logout ดู ทำอะไรเมื่อกี้ ไหนลอง refresh ดู เฮ้ยข้อมูลหายไปแล้ว ข้อมูลใน Redux หายไปแล้ว ข้อมูลใน Redux หายไปแล้วนะครับผมลองไปที่คอนโซลดูครับ อันนี้ warning เฉยๆเนาะ ลอง refresh ดูนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไร log แสดงเนาะเดี๋ยวลองล็อกอินอีกหนึ่งครั้งลองล็อกอินอีกหนึ่งครั้งอ่ะผมไปล็อกอิน อันนี้ไม่ใช่ปุ่ม logout นะอันนี้เป็นปุ่มที่เรา test กันตอนนู้นเนาะ test Redux นะครับ ตอนนี้ไม่มีข้อมูลแสดงในใน console log ไม่มีข้อมูล log ออกมานะครับผมเดี๋ยวเราลอง sign in ดู เขาก็ล็อกองล็อกอินอะไรของเขานะครับอ่าข้อมูลมาแล้วนะครับลอง refresh ดูนะครับ refresh ดู เขาก็ log ตลอดเขาก็แสดง log ตลอดใช่ไหม เพราะเราสั่งเขา console log ไว้ที่ไฟล์ แอป ดอท เจ เอส เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เฮ้ยโอเค อ่ะลอง กด sign out ดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้อมูลใน Redux ก่อน อ่ะข้อมูล user มีโอเคมีโทเค็นมีอีเมล refresh ดู ก็ยังอยู่นะครับผมเอากด sign out ลองกด log out ลองกด refresh ดูครับ ข้อมูลหายไปแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมแต่ทีนี้ เดี๋ยวเรา use navigate เขานิดนึงให้เขา redirect ไม่ว่าจะคุณจะ log in log out จากหน้าไหนเราเมื่อกด log out เราจะให้เขาเด้งไปที่หน้าแรกนะครับผม ใช้ยังไง use navigate ก็เหมือนพวก use dispatch use selector เราจะต้องประกาศตัวแปรมารับก่อนนะครับผมก็ const navigate ก็ได้ตัวนี้ก็ชื่อก็แล้วแต่เราเท่ากับ use navigate วงเล็บ เราประกาศตัวแปรว่า navigate ใช้ตัวนี้นะครับผม เราก็เข้ามาในฟังก์ชันของเราเมื่อ log out นะครับเราก็ให้เขา navigate ไปที่หน้าไหนเราก็ใส่ path ของเรา อ่ายังจำ path กันได้ไหมครับตรงนี้นะครับผมแล้วอันนี้คือ route คือหน้าแรก อ่าลองล็อกอินหนึ่งครั้งผมลอง sign in ดู ข้อมูลผมเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองไปที่หน้า อันนี้ผมอยู่หน้าล็อกอินเนาะ หน้าล็อกอินนะครับ ผมอยู่หน้าล็อกอิน ผมจะลองล็อกเอาท์ดู ผมกลับมาที่หน้าแรกนะครับผม พร้อมกับข้อมูล ลอง refresh ดูนะครับ หายไปแล้ว เสร็จแล้วครับ ล็อกเอาท์ เรียบร้อยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการล็อกเอาท์นะครับ ก็ได้เขียนหนึ่งฟังก์ชัน หวังว่าทุกท่านจะเริ่มคุ้นกับฟังก์ชันกับ arrow function นะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเขียน React นะครับผมลองทำตามไปก่อน ฟังก์ชันแรกๆอาจจะยัง สับสนอยู่นะครับเฮ้ยทำไม มีเท่ากับมี arrow อะไรเนี่ย แต่พอไปสักสามสี่ฟังก์ชันจะคุ้นก็เหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิม ก็เปลี่ยนโค้ดด้านใน โค้ดข้างในก็ไม่ยากนะครับผม ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อี พี นี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ